สวัสดีครับ เราก็มาพบกันกับเกม Soul Knight Prequel และคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นคลิปแนะนำการบิวอาชีพ Death Knight นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับในสายโจมตีระยะประชิด แต่ skill นั้นนะครับค่อนข้างที่จะกว้าง ก็จะทำการโจมตีด้วยการหมุนขวานอย่างรุนแรงนะครับ ซึ่งในตอนนี้ damage ที่ผมทำได้ ตอนนี้นะครับก็ประมาณ 129 ล้านนะครับ สำหรับการบิวอาชีพสายนี้นะครับ มีรายละเอียดอย่างไรกันบ้าง ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับอาชีพ Death Knight นั้นนะครับ ก็เป็นอาชีพที่อ้างอิง damage จากการโจมตีแบบไฮบริดนะครับ ซึ่งในซีซั่น2นี้นะครับ ก็ได้มีการคำนวณการโจมตีแบบไฮบริดนั้น ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับค่า INT หรือพลังเวทมนต์นั้นค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับ เพราะการคำนวณการโจมตีนั้นนะครับให้ตัวคูณ damage ที่พลังเวทมนต์เยอะกว่าพลังโจมตีนะครับ ดังนั้นในอาชีพนี้นะครับจึงต้องอัพ INT นะครับล้วนเลยนะครับ STR ไม่ต้องอัพเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าพลังโจมตีพลังเวทมนต์และพลังป้องกันของผมนะครับ ตัวเลขนั้นพอๆกันทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนแรกนี้นะครับเราจะมาดูไอเทมผูกชะตากันก่อนเลยนะครับ สำหรับอันแรกนะครับก็จะเป็นเสียงกระซิบแห่งความมืดนะครับ อันนี้ก็จะมาจากจิตวิญญาณของดาบแดงอันใหม่นะครับ และอันที่2นะครับ Primo Hellheart นะครับ อันนี้ก็จะมาจากจิตวิญญาณของสร้อยแดงนะครับ และอันที่3นะครับจิตวิญญาณเทพนักเวท อันนี้ก็ได้มาจากการใส่เซตบอสเทพนักเวทนะครับให้ครบทั้ง3ชิ้นสำหรับอันนี้นะครับจะแปลง 50% นะครับของสติปัญญาหรือของ INT นะครับทั้งหมดให้เป็นความคล่องตัว ซึ่งค่า INT นั้นนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับและเราจะได้ค่า DEX เพิ่มขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับ และสำหรับอันที่4นะครับเสียงสะท้อนอันนี้นะครับก็ติดมากับชุดเทพนักเวทอยู่แล้วนะครับก็ใส่ให้ครบทั้ง3ชิ้นเลยนะครับ และอันที่5นะครับเสื้อคลุมนักเวทอันนี้นะครับก็ได้มาจากชุดนะครับที่เป็นประเภทสติปัญญานั่นเองนะครับ อันที่6ทวิโนวาอันนี้ก็ทำให้นะครับการโจมตีเฉพาะทำงาน2ครั้งนะครับ อันที่7ขโมยชีวิตอันนี้นะครับจะช่วยในการดูดเลือดนะครับเวลาเราทำการโจมตีศัตรูนะครับอาชีพนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีนั้นตายแน่นอนนะครับ สำหรับอันที่8นะครับเข้าตัวอันนี้นะครับการโจมตีประชิดจะทำงาน2ครั้งนะครับก็ทำให้เราสามารถตีเบิ้ลได้นั่นเองนะครับ อันที่9จะเป็น skill ที่เป็นแบบเฮลซาแล้วนะครับ ฝ่าวงล้อมอันนี้นะครับเวลาเราทำการ dash นะครับก็จะช่วยเพิ่มความเสียหายให้กับเราเพิ่มขึ้นนะครับ อันที่10รวมศูนย์นะครับอันนี้ก็จะมาทำให้เราเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นอีกเช่นกันนะครับแต่ข้อเสียนั้นคือจะทำให้ตัวเราเล็กลงนะครับ อันที่11 boost สติปัญญานะครับอันนี้ก็จะมาเพิ่ม INT นะครับบวกอีก 25% ให้กับเรานะครับ และอันสุดท้ายอันที่12นะครับเน้นธาตุอันนี้จะมาทำการเพิ่มความเสียหายทางด้านธาตุความมืดนะครับก็คือทำให้มีโอกาสติด critical นะครับบวกอีก 200% และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นไอเทมผูกชะตาที่ผมมีนะครับ หลักๆนั้นนะครับคือเราหาไอเทมผูกชะตาให้ได้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ในส่วนที่ว่าไอเทมผูกชะตาอันไหนจะไปอยู่ในส่วนไหนของเครื่องสวมใส่อันนั้นนะครับก็แล้วแต่การจัดการของเพื่อนๆแล้วนะครับว่าจะรีได้ไอเทมผูกชะตาในส่วนไหนก็ขอให้มีหลักๆนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับในส่วนของสวมใส่นั้นนะครับก็เริ่มจากสร้อยแดงอันนี้เลยนะครับ Primo Hellheart สร้อยอันนี้นะครับถือว่าดีมากนะครับได้ทั้งความแข็งแกร่งความคล่องตัวสติปัญญาและป้องกันเลยนะครับในส่วนจิตวิญญาณนั้นก็ skill แรงมากด้วยนะครับไอเทมผูกชะตาอันนี้นะครับก็จะเป็นฝ่าวงล้อมกับทวิโนวา และเราจะใส่ชิปนะครับเป็นฮิวเลือดนะครับในส่วนออฟรองนั้นนะครับก็มีดีแค่ความเสียหายให้กับบอสบวก 30% แค่นั้นนะครับนอกนั้นเราจะต้องรีหาอยู่ดีนะครับเพราะว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ อันต่อไปนะครับในส่วนแหวนนี้ก็เป็นแหวนของเทพนักเวทนะครับไอเทมผูกชะตามันก็จะเป็นทวิโนวาคู่ทั้ง2อันเลยนะครับชิปที่ใส่ก็จะเป็นการเลียนแบบกระจก option นะครับก็ควรหาเป็นพวกความเสียหายปกติความเสียหาย cri หรือความเสียหายธาตุมืดอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เน้นความเสียหายเป็นหลักเลยนะครับ ส่วนรองเท้านะครับ อันนี้ก็เป็นรองเท้าของเทพนักเวท ไอเทมผูกชะตาก็จะเป็นเสียงสะท้อนกับรวมศูนย์นะครับ และเราใส่ชิปเป็นพันธสัญญาแห่งความมืด ยิ่งชิปนะครับมีเลเวลมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะสามารถเพิ่ม damage ได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ในส่วนออฟรองนั้นนะครับก็ควรหาเป็นพวกความเสียหายธาตุมืดจะดีมากเลยนะครับ ในส่วนหมวกก็จะเป็นเสียงสะท้อนกับเน้นธาตุนะครับ แล้วก็ใส่ชิปเป็นการปรากฏของเงานะครับ ชิปจะเป็นเลเวล 7 แล้วนะครับ ในส่วนเสื้อก็จะเป็นเสียงสะท้อนกับ boost สติปัญญานะครับ ก็ใส่ชิปเป็นห้วงแห่งความมืดนะครับ แล้วก็ชิปเลเวล 7 แล้วนะครับ ในส่วนดาบนั้นนะครับก็เป็นดาบแดงอันใหม่นะครับ ไอเทมผูกชะตาก็จะเป็นขโมยชีวิตกับเข้าตัว ชิปก็จะเป็นเข้าตัวเลเวล 7 นะครับ ในส่วนออฟรองนั้นนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ เป็นความเสียหายธาตุมืดนะครับ ความเสียหายกายภาพ ความเสียหายทั้งหมด หรือพวกความเสียหาย critical อะไรพวกนี้นะครับ หาอะไรพวกนี้นะครับจะดีมากนะครับ damage ส่วนใหญ่ของผมก็ได้มาจากดาบอันนี้เลยนะครับ ถือว่าออฟรองนั้นค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ สำหรับในส่วนต่อไปนะครับ เรามาดูการอัพสกิลกันเลยนะครับ ในส่วนช่องของ Warrior นั้นนะครับ เราก็จะอัพลีลาลบนะครับ 4 ฟันฉับ 4 อันนี้นะครับเอาไว้ dash ออร่าลุกลาน 4 แค่นี้เลยนะครับ หมดแล้วนะครับ บางคนเขาก็อาจจะอัพข้างรบด้วยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับอันนี้ผมไม่อัพเพราะว่ามันไม่ได้ใช้เลยนะครับ ต่อไปเราก็มาดูในส่วนของ Voidfarer นะครับ Void Out อันนี้ก็อัพไป 4 นะครับ Hyper Space ก็อัพไป 4 อันนี้ก็ทำ damage ได้ดีมากเลยนะครับ เวลาเรา dash ไปหาศัตรูมันก็จะทำ damage ธาตุมืดได้แรงเลยนะครับ ออร่าดาวนะครับ อัพไป 4 และเสียงกระซิบแห่งความมืดนะครับ อัพติดไว้แค่ 1 ก็พอแล้วนะครับ ในสายนี้ก็มีแค่นี้เลยนะครับ หมดแล้วนะครับ และอันตรงกลางนะครับของ Death Knight อันนี้นะครับเราจะอัพเปื้อนเลือดนะครับ อัพไป 2 สกิลดาบอันนี้ก็อัพไป 4 เลยนะครับ หัวใจก็อัพไป 3 สกิลหมุนขวานก็อัพไป 4 และเราทำการใส่ชิปไปนะครับ ก็จะบวกไปอีก 4 นะครับ เป็น 8 ดูสกิลนี้นะครับ ความแรงอยู่ที่ 600% นะครับ ถือว่าแรงมากเลยนะครับ และพันธสัญญาแห่งความมืดนะครับ อันนี้ก็อัพไป 4 นะครับ แล้วก็ใส่ชิปบวกอีก 4 นะครับ เพิ่ม damage ความเสียหายทั้งหมดอีกตั้ง 360% เลยนะครับ และอันสุดท้ายนะครับ การปรากฏของเงา อันนี้ก็อัพไป 4 นะครับ แล้วบวกอีก 4 จากการใส่ชิป จะเพิ่มความเสียหาย 180% ของความมืดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเพิ่ม damage ธาตุมืดได้รุนแรงอย่างมากเลยนะครับ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นการอัพสกิลที่ผมทำการอัพทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับในส่วนการโจมตีนั้นนะครับ สมมุติว่าหุ่นไล่กาอันนี้เป็นบอสก็แล้วกันนะครับ เวลาทำการโจมตีนั้นนะครับ ให้เราทำการกดเลียนแบบกระจกก่อนนะครับ ก็คือว่าเราจะทำการเลียนแบบบอสขึ้นมาเป็นลากแยกนะครับ จากนั้นค่อยทำการกด skill เพิ่ม damage นะครับ คือ buff damage นะครับ พอ buff เสร็จแล้วให้ทำการกด dash นะครับ dash ความมืด แล้วต่อด้วยการหมุนขวานนะครับ ก็ลองดูตามตัวอย่างนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งลักษณะในการที่เราจะโจมตีศัตรูนั้นก็มีลักษณะประมาณนี้นะครับ หรือถ้าหากนะครับเป็นการที่ติด skill เฮลซาด้วยนะครับ เมื่อกี้ไม่ติด skill เฮลซานะครับ ถ้าหากติดเฮลซาขึ้นมาแล้วนะครับ damage นั้นนะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ ดังนั้นถ้าเราติดเฮลซาก่อนนะครับ แล้วทำการ buff damage เสร็จแล้วทำการ dash นะครับ dash แล้วก็หมุนขวานต่อ จะเห็นว่านะครับ damage นั้นเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ damage ที่เราทำได้นั้น100 กว่าล้านไม่ยากเลยนะครับ สำหรับอันนี้นะครับเป็นตัวอย่างเวลาเราสู้กับบอสจริงๆดูนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ทำอาวุธแบบนี้นะครับ จะเป็นอาวุธอะไรก็ได้นะครับ แต่ขอให้มี skill เด้งกลับจะ1หรือ2อันก็ได้นะครับ แล้วทำการฝังชิปเด้งกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับ อาวุธนั้นนะครับจะช่วยให้เราสามารถสร้างร่างแยกของบอสนะครับ ได้จำนวนเยอะกว่าเดิมนะครับ คือว่ายิ่งเราสร้างร่างแยกบอสเยอะเท่าไหร่นะครับ บอสยิ่งอ่อนลงเท่านั้นนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในอาวุธช่องที่2นะครับ เมื่อเวลาเราจะตีบอสนะครับ ก็ทำการสลับอาวุธแล้วทำการกด skill เอานะครับ เมื่อเราเจอบอสแล้วนะครับ ก็ใช้อาวุธที่2นะครับ แล้วทำการกด skill เลียนแบบบอสนะครับ จะเห็นว่าเราทำการเลียนแบบบอสมาหลายตัวเลยนะครับ และนี่นะครับขนาดเราไม่ได้ทำอะไรบอสเลยนะครับ บอสก็ตายไปเองดื้อๆแบบนั้นนะครับ ก็ทำการกดใส่บอสไปอีกเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับบอสก็ตายง่ายมากนะครับ ก็คือว่ามันโดนดาบของเราฟันตายนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างวิธีหนึ่งที่ใช้ในการฆ่าบอสที่เราฆ่าไม่ไหวนะครับ หรือว่าบอสมันเก่งเกินไปนะครับ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูกันนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาดูในช่องของเรานะครับ ถ้าหากท่านนะครับต้องการรับข่าวสารดีๆ จากเราก็ทำการกดติดตามเราเอาไว้ด้วยนะครับ หรือถ้าหากท่านชอบคลิปนี้นะครับ ก็ทำการกดไลค์กดถูกใจให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็ไว้เรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ไว้มาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ